ครับผมชื่อว่าคุณผมชื่อว่ากันนะครับ
กับผม อ่าคุณกันมาเป็นชแนลเป็นคนใหม่แล้วก็เหมือนเดิมคุณอ้ำบีซัสครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
ก็อยู่กับผมแล้วครับนายดาร์ลอดคาสวิวนะครับคุณอ้ำวอเตอร์ฟักทีวีเกมมิ่ง
เดี๋ยวผม
แล้วก็อังเคิลปากวัตไม่ใช่แหละ
เอ๊ะ
พ่อไปไหนนะ
พริง
จอยกับผมกันเล่นๆนะไป
ครับ นี่คือ
ครับครับครับ
วันนี้ก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ
เดี๋ยวผมขอเวลายิ่งฉุกก่อนนะครับ มากันเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ้ามดูกุญแจรถพ่อไปเลยมีไหม
ให้เลือกกันเลยว่าใครเป็นนะ
ได้
ไม่มีไม่มี
อุ้ย เอาหล่อจัง
โอเคต่อกันเลยก็ เลยใครเป็นดีคุณคุณอ้ำเป็นแล้วกันถ้างั้น
ทำไมครับ
คุณอ้ำเป็น
โอเคครับงั้นก็หนึ่งสองสาม
กลมกลมกลมแล้วก็หนีครับคุณกันไปไป
เรากำลังไปอยู่
ไปไหนดีครับ
อย่าดูล่ะ อย่าดูล่ะเรียนตาย
อย่าแอบใกล้ๆครับเดี๋ยวไปแอบตรงนู้นดีกว่า
ได้ยังครับ
กระเบิดมาก็หาเจออยู่ดีเพราะมันมีชื่ออยู่
ไม่ก็ไปไกลๆเลย
ไปไกลๆไปไกลๆเรากำลังจะไป
ได้ยังครับ ได้ยังครับ
อย่าเสียงดังดิเฮ้ย
ได้ยังครับ
น่าจะได้แล้วล่ะมั้ง
ได้ยังครับ
เดี๋ยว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 อีกนิดเดียวเขายังแอบไม่เสร็จเลย
เลยครับหาที่ซ่อนเลยครับยังหาที่
ได้แล้วได้แล้ว
ยังยังใกล้แล้ว
เออ ยังเหรอ ได้ไม่มีปัญหาเอาเลย ได้หรือยัง
ได้ยัง
ได้เลย
ฮะ
ได้เลย
ได้เลยเหรอ
ไม่มีใครเจอแล้วหรอก
โอ้แอบตรงนี้แหละนี่
อ๋อ ที่ออกเดินหาย
เขาเจอที่ลับบางอย่างโอ้
มันถือเมื่อกี้
ใบให้นะอยู่แถวแถว
ไม่ เออใครอยู่ข้างล่างเนาะใครอยู่ข้างล่างเนาะ
โอ้โอ้ไปไปไป
หมายถึงข้างล่างใครอ่ะข้างล่างไหน
ตายแน่จะมีคน
เออ
หลบหลบ
แล้วก็คุณกันก็โดนแล้วยังโดนแล้วยัง
อย่าง
ยังไม่เจอ
เออเขาเขาแล้วเขาไปไหนวะเขาถือไปไหน
แต่
ผมจมน้ำก่อน เฮ้ยไม่น่าพูดถึงน้ำเลย คุณกันออกทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใหม่
เกิดการหลุดนิดหนึ่ง
เพราะเพราะว่าไม่รู้เมื่อกี้ หล่นอะไรนะ แล้วเดี๋ยวเข้าใหม่นะ
หลุดนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรช่าง
ครับเข้าเลยครับเข้าเลยจะคลาส
โอเคเข้าแล้ว
ครับ
แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ครับอังเคิลบักวัดเอาแสนสุข
โอเค แอบไม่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 โอเค
แอบใหม่หมดเลย
ยี่หรอ
เอา วันนี้แอบกันแล้ว
<laughs> ที่เดิม
ไปไปมอไซค์ก่อน
แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไป
ที่เดิม
เห็นแล้วไหม เห็นแล้วโรงแรม
ไป
ใครเนาะใครเนาะ อยู่ตรงไหนเนาะ
เมื่อกี้เขาจะไปเอาขอตังค์รถ
ใครเนาะใครเนาะ มันชื่อว่าอังเคิลภาควัตเนี่ย
มีใครหาไม่เจอแน่นอน ไปอยู่ไกลสุดขอบฟ้า
สวัสดีมีใครเห็นเราหรือเปล่า
น่าจะไม่มีน้อง
เย้
เก็บก็
รายการ
นี่ก็จะมา
ชื่อว่า
เนียนกันอีกก่อน
เขาเขาเขาทำกัน
เฮ้ย
อ่ะใครก็ได้ใบดีดิ
เจเลส
เออ
ได้
อยู่อยู่ที่
อยู่อยู่แถวแถวร้านอาหาร
อ่ะเสร็จแล้ว
บอกแล้วโอเค
ผมอยู่ที่ไก่ไก่
เออ ใครไม่รู้ชื่อใครไม่รู้คนหนึ่ง
ผมอยู่ที่ฮอ
คุณคุณเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ๋อ
ผมอยู่ที่ใกล้ๆหอเฮลิคอปเตอร์ใกล้ๆแล้วผมก็จะ
ใส่
รีบหนีแล้วก็
ผมจะผมจะผมจะ swimming pool
พูดแบบนี้รู้เลยนะ
สวีวิวพู
อุ้ย bedrock bedrock
สวีวิวพูแบบนี้ต้อง
อย่าดูละ
เอื้อ ไม่น่าเลยเกิดมาตรงไหนเนี่ย
เขาแอบใต้ดิน เขาแอบใต้ดินโอเคบอกแล้วจบเสียเคลียร์
ใต้ดิน
อืม
ใต้ดิน
เขาแอบอยู่ใต้ดินตอนนี้
ต้องหา ต้องหารอบๆก่อนกัน เฮ้ยใครเด้อ
คุยจะ
เอ้ย
นั่นใครเด้อนั่นใครเด้อ นั่นใครเด้อ
เบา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 
นั่นใครเด้อ นั่นใครเด้อนั่นใครเด้อเฮ้ยจะบูชาแท่งไฟนะครับพี่น้อง สวัสดีครับโป่งแล้วกันนะครับ จบ
เจ็ด โป้โป้โป้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โป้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 
สวัสดีครับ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 
นั่นไม่ใช่เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค คุณอยู่แถวๆไหนเนี่ย ผมไม่อยากโดนโป้ง
ใครกันนะ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ยไม่เห็นแม่ตั้งนานหรอก
เฮ้ย
พี่อัพเป็นเดี๋ยว
เฮ้ยไม่อยู่แถวนั้นพอดีเลย
ผมอยากไม่อยากโดนโป้งก่อนแต่ว่าใบให้แล้ว
คุณอ้ำโดนยัง
ผมแอบอยู่แถวๆใต้ดิน
ใต้ดิน
น้ำ
อะไรวะ
น้ำเจอไปหรอไหน
ใต้ดินหรือใต้น้ำก็อยู่
ไหน
ฮะ
ข้างน้ำเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่แท่นบูชาเปลวไฟ
ไม่ไม่
ผิด
นี่นี่อยู่ตรงนี้
ไหน ไม่ใช่ไม่อยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไปก่อนละหลับเร็วไปก่อนละ
อ้าวอ้าวอ้าวอึ้งดิอึ้งแบบนี้อยู่
เฮ้ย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 เราอยู่แถวๆน้ำเหรอ ตาย
เปลี่ยนเลยก็ได้นะเปล่าไม่
ตายกันเราก็อยู่แถวๆน้ำ
โอเคนะ
เฮ้ย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง
เอ้ย
หมดเวลาแล้วนะหมดเวลาก็หมดเวลาการหากับเวลาแค่เพียงกี่นาทีอาจจะไม่ได้ไม่จำไม่ได้นะ
แล้วถ้าหายังไม่เจอ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ไปก่อนละเห็นเห็นใครบางคนแล้ว
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่
ดึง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 รู้เลย
เราเขาบอก เฮ้ยหมดเวลาแล้วคุณอ้ำเป็นฝ่ายแพ้นะตาหน้านะครับคนที่โดนคนแรกก็คือคุณกันนั่นเองนะครับก็คุณกันต้องเป็นคนต่อไป
เอ้า ผมผมยังไม่โดนเนี่ย
คุณกันต้องเป็นคนต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็ได้ครับ